ขอโทษนะพวกที่ให้รอนานพอดีรีบมานะไม่ได้อาบก็เลยรู้สึกคันๆนิดหน่อย
ไม่เป็นไรพวกว่าทำไมนายแต่งตัวเหมือนฉันอยู่เฉยๆไอ้พวกไม่รู้ว่ากิ่งไม้มันอ่อนเนี่ยเกือบตกตายสักแพ็คคู่แล้วไปเราเนี่ย ฉันเซ็งมากเลยรู้ไหมพวกวันนี้หาปลาไม่ได้สักตัว นายก็ดันมายืนคันๆอยู่นั่น ใจเย็นๆพวกเดี๋ยวก็หาได้พวกใจเย็นๆนี่ขอเคลียร์กับความคันก่อน ไอ้เจ๊นี่ก็จับโทรศัพท์ทั้งวันเลยไม่รู้จะเซลฟี่อะไรนักหนา ฉันยังไม่ได้แต่งตัวใส่เสื้อผ้าหล่อมาอยู่ ดูทรงผมสินี่มันผมหรือรังนกเนี่ย
เฮ้ยเป็นยังไงพวกข้างบนเป็นยังไงวิวดีหรือเปล่าต้องจับดีๆด้วยพวกแกตกลงไปนี่ตายเลยนะพวกนะ ไหนไหนเอากล้องมาให้ฉันสิฉันจะถ่ายมุมบนให้พวกนายดู
ฉันว่าฉันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะพวกมันอยู่ใกล้ตูดนายเกินไปเหม็นมากเลย ลงเองนะพวกนั้นลงเองนะฉันไปแล้วนะ รอก่อนชมวิวก่อน เดินดีๆนะพวก
ใช่เดินดีๆอย่าแตกแถวเข้าใจไหม
ตอนนี้เราเดินขบวนพาเหรดอะไรวะเนี่ยในงานนี้ฉันยังไม่รู้เรื่องเลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพวกตามหัวหน้าไปเลยพวกเขาบอกว่าอย่าแตกกลุ่มกัน
ตามฉันมาเลย เดินไปข้างหน้าโน่นอย่าแตกแถวแล้วกันนะ
ทำไมฉันต้องเชื่อฟังด้วยวะ
ทำไมต้องเชื่อฟังมันด้วยวะ
มาเลยมาเลยข้างหน้ามีอาหารเยอะแยะเลย นายอยู่ตรงนั้นเลยพวกไม่ต้องขยับมาใกล้ฉันน้ำก็ไม่อาบ
ออกมาดูทางนี้สิวิวข้างนอกสวยมากเลยแต่ตัวออกไปไม่ได้
นี่มันขอกินอะไรอยู่แถวนี้วะเนี่ยโอ้ว้าวกินมันโอเคเลยโอ้ว้าวอร่อยจังเลย
ต้องดูดีๆนายเด็กน้อยไปกินมั่วซั่วไม่รู้เรื่องอะไรหลงไปกินขี้เข้าที่ซวยเลยนะ
ไม่รู้กินมันได้โอเคถูกปากฉันก็ซัดเลย ของไม่ได้เสียตังค์อะนะซัดเลยของฟรีชอบจังเลย
รีบกินไวๆอย่าพูดเยอะกินเสร็จก็ตามตูดมาด้วยเดี๋ยวหลงทางจะแตกฝูงนะ
เดินไปก่อนเลยเจ๊หนูขอจัดตรงนี้จัดเต็มสักหน่อยเถอะ ของฟรีชอบชอบใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีหน่อยได้ไหมว่าร้านตัดขนอยู่ที่ไหน ขนฉันมันรกรุงรังแถมเหม็นอีกต่างหากเหม็นตัวเองมากเลยหาร้านตัดขนมาไม่เจอสักทีที่ไหนมีร้านตัดผมช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมพวกใครรู้ว่าร้านตัดขนดีๆมีแนะนำหน่อยอยากรู้พิกัดมากเลยหามานานแล้วไม่เจอเลย
นายบ่นอะไรของนายพวก
ฉันบ่นว่าอยากหาร้านตัดขน
ว่าแต่ใครมาถ่ายกล้องเราอะ
ใครวะอยู่ทางนั้นมาแอบถ่ายพวกเรา เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะนายจะมาถ่ายพวกเราไปลงโซเชียลได้รับอนุญาตหรือยังนี่มันอะไรเนี่ยของกินอะไรเนี่ย รสชาติมันโอเคเลย
ฉันเดินทางมานานและเดินทางมาได้5 วันและได้ถึงแค่ครึ่งทางแล้วจะกลับบ้านได้ยังไงไม่ได้หนักท้องมากเลยพอดีว่าไปกินของฟรีมาบุฟเฟ่เพื่อนเลี้ยง
จัดเต็มจนสภาพฉันเป็นแบบนี้หนักท้องมากเลยใครก็ได้ช่วยเอารถลากมาลากฉันไปหน่อยได้ไหม ขอลองเหนื่อยมากเลยกินเยอะเกิน สัตว์แบบไม่ยั้งท้องพังก็ไม่แคร์เนี่ยแหละเข้าตำราเลย
เฮ้ยพวกวันนี้นายฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะขนหอมมากเลยขออยู่ใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมอะไรพวกฉันเดินเข้าไปร้านน้ำหอมลอยฉีดออกมาเนี่ย
เราตกลงกันแล้วนะพวกว่านายต้องอยู่มุมนั้นฉันต้องอยู่มุมนี้มุมใครหมดก่อนห้ามมาแย่งเข้าใจไหม
ได้เลยเพื่อนยาก
ใบอะไรอยู่ทางนี้วะขอแวะชิมสักหน่อยเขียวน่ากินมากเลย
ไอ้นายพวกกินแล้วๆนะพวกไปแวะอะไรอยู่ตรงนั้นฉันไม่รอแล้วนะฉันจะไปข้างหน้าแล้วนะพวกนะไวๆ
ง่วงนอนมากเลยขนแม่นี่มันนุ่มจังเลย ว้าวลมพัดเย็นสบายไอตัวอยู่ข้างหลังนั่นนะอยากนอนก็นอนได้นะจะยืนทำไมว่า show off เหรอคิดว่าหล่อหรือไงว่าแต่แม่เนี่ยก็เคี้ยวหมากฝรั่งตลอดเวลาเลยรำคาญรูหูมากเลย เห็นเคี้ยวมาเนี่ย5 วันแล้วยังไม่คายทิ้งเลย
พอดีว่าแม่ดูนักฟุตบอลเขาเคี้ยวกันเนี่ยแม่ก็เลยอยากเคี้ยวเมื่อคืนดูบอลเห็นเขาเคี้ยว มันปากดี
งั้นก็เอาที่สบายใจเลยแม่
ไอเด็กน้อยคนนี้พูดมากตามันหลับปากมันก็ยังพูดอยู่
ล็อกใครล็อกมันนะเพื่อน
เออล็อกไข่ล็อกมันยาวปากมาใกล้กันเหม็นปากพวกนายมากเลยเนี่ย
จะบ่นอะไรนักหนาวะปากนายก็เหม็นไม่เบาเหมือนกัน
เอ้ยจะทะเลาะกันทำไมวะแต่ละตัวไม่ได้แปรงฟันสักคนหรอกเหม็นเหมือนกันนั่นแหละ
เช้าวันนี้ฉันไม่สดชื่นเลยมาเจอน้ำอะไรวะเนี่ยใช่น้ำกาแฟไหมกินสักหน่อย
โอ้เจ๊มีอะไรให้พวกเรากินบ้าง
ว้าวขอกินหน่อยเอาไหมฉันด้วยฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วยอย่าลำเอียงฉันด้วย
ฉันด้วยให้ฉันด้วย
ใจเย็นๆได้กินกันทุกตัวมีมาเยอะ
ไอ้พวกตัวนั้นอยู่ทางนู้นกินอะไรกันวะเจ๊คนนั้นเอาอาหารอะไรมาวะเนี่ย ฉันต้องไปแจมแล้วสักหน่อยดีไหม กินหญ้าเนี่ยทุกวันรู้สึกเบื่อแล้ว มีขนมอะไรให้กินบ้างวะเนี่ยฉันต้องไปแจมซะแล้วแหละ
กินช้าๆหน่อยเจ๊กินช้าๆหน่อย
จะกินอะไรช้านักหนาช้ามันก็ไม่ทันบ้านทันเมืองสิดูเธอสิกินเร็วจิบหายเลยแป๊บเดียวหมดละฉันไม่ทันเลย
รีบกินรีบไปเดี๋ยวเจ้าของเข้ามาไวๆด้วยเจ๊เสร็จแล้วตามมาด้วย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปเคลียร์เศษอาหารตรงนี้ก่อนกินไม่ทันเลยเซ็งเซ็ง